เรามาพิจารณากันดูครับ <coughs> ที่เราเคยบอกจะเอามา ลงให้ชมเนาะ ตาม <coughs> ตามสัญญาครับผม พิจารณาครับพระสมเด็จพิมพ์ คุณดูพิมพ์ทรงนะน่าจะเป็นยุคแรกๆยุค กลางตอนต้นตอนปลาย ก็ว่ากันไปเนาะ แต่พิจารณากันครับศึกษากันดูครับผม <coughs> คุณพิสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้บินนะครับนี่ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะ ก็ดูกันไปครับ พิจารณากันดูศึกษากันไปพร้อมๆกันพี่เบา องค์พระท่านสวยครับ เดี๋ยวนะครับจะซูมให้ คุณดูตรง อืม พี่บ่าว เห็นไหมครับคุณเห็นเม็ดนี้ เดี๋ยวนะ ไม่แน่ <coughs> เนี่ยมันสั้นครับมันสั้น อยู่ตรงที่บินนะครับเนาะดูตรงในเนื้อองค์พระเนาะ เม็ดมวลสั้นเนื้อห้ามวลสั้นนะครับเนาะ ตรงรอยแตกเนาะคุณพิจารณาตรงรอยแตกเนาะจะเป็น เพื่อนง่ายเขาจะขึ้นมาปิดเนาะ แคลไซต์อะลาคอนไนมันที่เขาว่านั่นเลยเนาะ แสงไฟไม่รู้พอไม่พอพี่บ่าวเว้ย พิจารณากันดูครับผม ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไล่เข้าไปให้ขึ้นให้ดูเรื่อยๆนะครับเนาะตรงขอบทรงขอบซุ้มเนาะ คุณเห็นเม็ดหมุนสั้นใสๆนะครับเนาะ อยู่ตรงรอยแตกที่ว่าตรงที่บินพี่บ่าว พอเราลงกล้องอะไรเลยนะไอ้พันเอ็กพันหกร้อยเนาะ สุดๆเลยครับ ยุบย่นย่อห่อเหี่ยวก็ว่ากันไปเนาะ ในองค์พระท่าน ที่เห็นคราบสีน้ำตาลนี้ก็น่าจะเป็นในน้ำว่านเนาะคุณว่าไหม ก็ช่วยๆกันพิจารณาครับ พิจารณาไปพร้อมกันครับผม ไม่น่าไอ ไม่ใช่ลักไหม น่าจะเป็นคราบน้ำว่านนะพี่บ่าว แห้งแกล่ง น่าจะเป็นยุคต้นๆหรือยุคกลางตอนต้นหรือยุคกลาง ตอนปลายอยู่ประมาณนั้นเนาะ เราสันนิษฐานเนาะ พิจารณาและพิจารณาครับ ชมไปพร้อมกันครับ ดูรอยแยกรอยแตกเนาะไอ้ เขาจะมา ขึ้นมาปิดทับเลยเนาะที่รอยร้าวรอยแตกเนาะ ปิดเส้นบางๆอะไรนี่เนาะ ตรงนี้เราก็ ไม่ค่อยได้อาราธนาท่านขึ้นคอเท่าไรครับนานๆครั้งครับ อยู่ตรง ไล่ไปชั้นเรื่อยๆนะครับชั้นไปก่อนเนาะ ฐานก่อนไล่ขึ้นไป อันนี้อยู่ที่แสงไฟเนาะพี่บ่าวมัน ไม่ใช่ตอนกลางวันเนาะ แสงไฟมันก็ไม่เหมือนตอนกลางวันเนาะ ส่องพระฟังเสียงนกเสียงจิ้งหรีด เสียงไก่ขันพลางๆครับ <laughs> เช้านี้ ที่ชุมพร ฟ้าแจ้งที่ชุมพรนะ เนื้อหามวลสารก็ พิจารณาครับ ไม่ได้บอกหาตำหนิพิมพ์นะครับไม่ได้ชี้ตำหนิพิมพ์เพราะว่า บล็อกแม่พิมพ์เราก็ไม่เคยเห็นครับ แม่พิมพ์ในบล็อกเราก็ไม่เคยเห็นก็เราก็เลยบอกว่าไม่มีเนาะ ไม่มีในแม่พิมพ์ ก็เคย พูดไปหลายครั้งหลายรอบแล้วนะว่าไอ้ พระแต่ละองค์บล็อกแม่พิมพ์เดียวกันออกมาก็ไม่เหมือนกันครับ <coughs> ในตรงหัวเขาคุณพิจารณาเนาะ เดี๋ยวนะครับ ไฟไม่เดี๋ยวเพิ่มไฟ อาจจะชัด ไฟจ้าเกินใช่ไหมเบา โอเคครับ พิจารณาครับ ยุบย่นย่อใช่ไหมเหมือนที่เขาว่า อืม ดูหน้าตาองค์พระท่านครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ ดูหน้าตาองค์พระท่านครับอือหือ พิจารณาครับ เราอยากจะชี้ให้ดูเนาะแต่ มือสั้นครับเดี๋ยวเราจะเอา มือสั้นครับถ้าเรานี่ นี่ต้องซอกคอคุณ พิจารณาครับ อืม เป็นร่องเป็นร่องเลยเนาะตรงนี้เนาะ ส่องไปแบบไอ้นี่เนาะ เกตแต่ละซุ้มนะครับ ให้ดูจะตรงสอบ อืมมันไฟมันไม่ ให้นั่นเลยอะพี่บ่าว ขอบทะลุซุ้มนะครับ ไม่รู้คุณจะชัดหรือเปล่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ <coughs> ขอบให้ดูชมขอบนะครับเนาะขอบข้าง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะพี่บ่าว ใจเย็นๆครับ <coughs> อาจจะไม่ชัดเท่าไรนะพี่บ่าวเอ้ยไฟ ขอบข้างครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้สุดๆทีเนาะ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ใช่ ดูตรงขอบ นี่ขอบข้างนะครับไฟไม่พอจ้ะ เดี๋ยวเราเพิ่มไฟอีก โอเคครับสักครู่นะครับผม เราพิจารณาเลยครับคราวนี้ มีแสงอันนั้นดีเนาะ มีขอบด้านข้างนะครับ น้ำว่าน เคลือบผิวพระเนาะเคลือบองค์พระ พิจารณาครับผม เม็ดหมอนสั้นโน่นนั่นนี่ก็ว่านไปครับ ห้าหมอนสั้น ลอง อะไรชมไปเรื่อยนะครับ พิจารณากันดูครับผม อืมแบบนี้ชัดหน่อยเนาะ นี่ครับ ตรงขอบมุมบิ่นๆนะครับเนาะ ตรงนี้นะยิ่งเราลงกล้อง พันหกเนาะ พันเอ็กพันหกไปเบาเว้ย สักครู่ครับสักครู่นะพี่เบาไม่ อันนี้ ใต้ฐานนะครับ พิจารณาครับดูเม็ดหมอนสั้นเนาะ ผงฐานก้านธูปก็ว่าไปเนาะที่ว่าเหมือนที่เขาพูด ว่านร้อยแปด อืมมือสั้นครับมือสั้นพี่บาง อือหือขึ้นมา อืมเหมือนไอ้พอเรามองคนนี้ก็เหมือนไอ้ เหมือนหินงอกหินย้อยเนาะเอาง่ายๆเนาะ ไอ้นั่นก็เหมือนปุยฝ้ายเนาะไอ้ ปูนเปลือกหอยนั่นขึ้นมาเนาะเหมือนปุยฝ้ายปะนั้นเหมือนชีเมฆปะนั้นนะพี่บ่าว เราพิจารณากันดูครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมด้านหลังนะครับเนาะ อยู่ร่องลึกในรูนะครับเนาะ ของตะไบเงินตะไบทอง อยู่ในร่องลึกๆครับเนาะ ชมด้านหลังกันทีพี่บ่าวคันนี้ ด้านหลังครับ เม็ดหมอนสั้นครับ ติดอยู่ข้างหลังเม็ดใหญ่นะครับนี่ ด้านหลังเนาะเม็ดใหญ่ครับ หินอะไรนะเขาเรียกหินอุกกาบาตหรืออะไรนะ ที่ว่าก็แล้วแต่เขาที่เขาจะสรรหามาพูดเนาะ หินอุกกาบาตนอกโลกโน่นนั่นนี่ใช่ไหม <laughs> แล้วแต่ความเชื่อเนาะพี่บ่าว เพราะเราศรัทธาในพระพุทธคุณของท่านเนาะ พิจารณาแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันครับสำหรับเช้านี้ พระสมเด็จท่านมีหลายแม่พิมพ์เนาะสร้างหลายวาระ โน่นนั่นนี่ องค์นี้ก็เป็นองค์ครูอีกองค์ครับของน้องครับ เอาไว้ให้ลูกชายโตก่อน เพราะแคว้นนั้นชอบอาบน้ำเนาะเด็กนะ ไม่ค่อยได้ถอดบางที ดูเม็ดมอนสั้นนะห้ามอนสั้นครับ ผักซุ้มกอ ดินกำแพง สักครู่ครับสักครู่ครับ นี่เลยนะครับดูหน้าตา คุณว่าไหมเราชอบมองพันนี้แหละ เหมือนท่านมองเราเนาะคุณว่าไหม เราชอบส่องจริง เม็ด พิจารณาครับ ถ้าเกิดนั้นเขาก็เรียกผงพุทธคุณใช่ไหมที่ว่าเราเห็นพันนี้เนาะอันนี้เม็ดใหญ่ครับ นะครับ อืมเดี๋ยวเรา แต่ไม่ชัดหน่อยนะบ่าวเอ้ยตรงพันนี้ดูครับตรงขอบซุ้ม อือหือ อาจจะไม่ชัดนะพี่บ่าว เจ้ามันกล้องมัน จะแห้งๆไงไม่รู้กล้องโทรศัพท์ สักครู่นะสักครู่ โอเคครับผม ก็พิจารณาพอเป็นกระสายนะพี่บ่าวเอ้ย ชัดไหมเบา วันนี้มันชัดแล้วเนาะถ้าอยู่ลงล่างตรง แผ่นอะคริลิก พอขึ้นมาข้างบนมัน มันไม่ได้ขนาดเลย พิมพ์ทรงตำหนิไม่มีครับ ถ้ามีก็มีองค์เดียวนะครับตำหนิในพิมพ์เนาะ คุณชี้องค์ไหนก็มีแต่องค์นั้นเนี่ย <laughs> อืม ก็ว่ากันไปครับเพราะว่าต่างคนก็ ศึกษา ไปไม่ได้ไปทางทิศทางเดียวกันเนาะ ชอบกันคนละ ศึกษาคนละศาสตร์โน่นนั่นนี่ก็เนาะไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันเนาะศึกษาพระสมเด็จ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาพระสมเด็จ ไอ เดี๋ยวคลิปหน้าเราว่าจะเอาพระสมเด็จไอ ของเพชรบุรีลงทีนะครับเนาะพระสมเด็จ วัดท่าเรือ พระสมเด็จวัดท่าเรือ รุ่นหนึ่งครับรุ่นหนึ่ง พระสมเด็จวัดท่าเรือรุ่นหนึ่ง น่าจะปีศูนย์เจ็ดเนาะที่เขา ท่านสร้างออกมาเนาะเขาสร้างออกมาเนาะ ก็คือ น่าจะปีศูนย์เจ็ด รุ่นหนึ่งท่าเรือพระสมเด็จรุ่นหนึ่ง วัดท่าเรือใช่ปะจังหวัดเพชรบุรีเนาะ น่าจะออกปีศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หกนี่เนาะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ สำหรับ ผู้ที่รู้จริงครับ เหมือนพิมพ์นางเอกเนาะคุณว่าไหมพระสมเด็จองค์นี้เนาะ เขาแกะได้สวยเนาะ ตรงนี้เรามองมันเผินเนาะไอ้นี่ ช่วงนี้ท่านนี่ เรามองเหมือนต่างหูเลยนี่ ที่ว่าแคลไซต์ผุดขึ้นมานี่เนาะคุณว่าไหม นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ <laughs> มองเผินๆเหมือนอะไรไอ้เขาใส่ต่างหูเนาะ เหมือนองค์พระท่านใส่ต่างหูที่ว่าแคลไซต์ผุดขึ้นมาเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็แล้วแต่เนาะแต่เราอยากจะเอาพระสมเด็จวัดท่าเรือลงมาให้เอามาให้คุณชมกันเนาะ ให้คุณพิจารณากัน แต่บางทีเราก็ หยิบได้พระองค์ไหนจากบนหิ้งพระก็เอามาเนาะเอามาให้ชม บางทีเราก็ มันต้องรื้อนะครับ เพราะอันนี้มันบนหิ้งพระเนาะบางทีเราวางไว้อยู่ตรงไหนตรงไหนมันต้องรื้อบางทีก็เอาที่ว่าคล่องตัวก่อนเนาะก็เลยเอามาให้ชมกันเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้า วัดท่าเรือครับรุ่นหนึ่งวัดท่าเรือน่าจะปีศูนย์เจ็ด โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ